กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะแฟนกับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้องพี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันจันทร์ที่แปด กันยายนพี่น้อง สองห้าหกแปดนะครับเนาะ พี่น้องครับเป็นจังไดน้อฝนฟ้าอากาศ เป็นจังไดเช้าตกแล้วบ่พี่น้องฝนก็ได้ ทางพีกา ใครแน่ก็อยากหยุดแน่เบาๆบางๆลงแล้วพี่น้องทางพุ่นเปียงได้น้ำ ทายาวัง นะครับ ตกดีบ่ท่วมบ่หรือจังไดพี่น้อง นะครับทางนี้ก็มีแน่นิดหน่อย นะครับก็บ่ถึงแห้งนะครับก็พอดี เย็นเข้าน้ำซ้ำป่า ในไร่ในนาก็พอมีน้ำพี่น้องนะครับเนาะ ทางพุ่นก็ได้ยินข่าวว่ากระท่วมแน่ตกแห้งแน่ตกค่อยแน่ก็ มีคือกันพี่น้อง นะครับทางภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือ นะครับภาคอีสานและแต่จังหวัด นะครับเนาะ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดี สิมาฟันธงนะครับ แนวทางพ่อใจดีที่มั่นใจ นะครับกับแนวทางชุดนี้ นะครับผู้ใดชอบก็ตามเลยพี่น้องเด้อ ถ้าบ่ชอบก็ บ่เป็นหยังแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แน่ นะครับเพราะว่าแนวทางตัวนี้นี่พี่น้องนะครับ เฮ็ดสูตรออกมามั่นใจ นะครับมั่นใจพี่น้อง นะครับมั่นใจหลาย อยู่กับพี่กับน้องสิมั่นใจนำบ่สิเชื่อบ่ เชื่อในฝีมือสูตรพ่อใจดีบ่ก็อยู่กับพี่กับน้องนะครับเนาะบ่หลายตัวได้พี่น้อง แนวทางมีอยู่ นะครับ เอ่อ สองคู่ พี่น้องสองคู่นะครับ สองคู่เท่านั้นเด้อนะครับ สองคู่นะครับ เราแต่พี่แต่น้องสิพิจารณาเอาเด้ พ่อใจดีลงไว้ให้แล้ววะ นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่าน แนวทางมีสองหาง สองคู่ นะครับ พี่น้องครับวันอังคารเนี่ยพี่น้องพ่อใจดีสิ ออกไป หาแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ กับสำนักต่างๆสิได้ออกเดินทาง ไปหาอาจารย์ที่เพิ่นเก่งๆกับรัฐบาลไทย เอามาลงทั้งช่องให้พี่ให้น้องได้พิจารณา ได้เบิ่งกัน เด้อพี่น้องเด้อสีสลับกันกับลาว นะครับกับรัฐบาลไทยสีสลับกันนะครับ เนาะ สิได้ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเต็มอิ่มพิจารณาไว้อาจารย์นี่เป็นยังไงอาจารย์นี่เป็นยังไงพี่น้องสิได้ติดตามเพิ่น แต่ว่ามีดีแน่นอนแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักพี่น้อง สูตรแนวทางคำนวณของเพิ่นมีเบิดพี่น้อง นะครับพี่น้องบ่ต้องย้านพี่น้องบ่ต้องกลัวหรอกพ่อใจดีสินำแต่สิ่งดีๆเข้ามาทางช่องให้พี่น้องได้เบิ่งกันได้พิจารณากันพี่น้อง พี่น้องครับมาเบิ่ง นะครับมาเบิ่งแนวทาง ชุดมั่นใจพ่อใจดีชุดฟันธงกันพี่น้อง นะครับ ชุดฟันธงพี่น้องวันที่แปดเด้อ วัน ที่ แปด นี่ชุดมักเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่ากันเนาะ ครับ แปดกันยายนนะครับ สองห้า หกแปด พี่น้อง นี่คือแนวทางของพ่อใจดีเด้อลาวพัฒนาชุดมั่นใจพ่อใจดี ลาวพัฒนา ถึงสิบ่แม่นสามตัวพี่น้อง ขอให้สองตัวเข่าเนี่ยก็สุดยอดละพี่น้อง ลาวพัฒนาชุด มั่นใจเนาะ ชุดมั่นใจรถเนาะ นะครับชุดมั่นใจ พ่อใจดีพี่น้อง นะครับ ไว้ใจได้ชุดนี้ลองเบิ่ง จะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า เป็นจังใดพี่น้องดีหรือบ่ดีนะครับชุดมั่นใจพ่อใจดี นะครับมาเบิ่งพี่น้องว่าสิเป็นจังใดเนาะชุดมั่นใจ นะครับ ชุดนี้พี่น้องนะครับอย่าลืม ห้ามพลาดเด็ดขาดแต่มั่นใจแต่ผู้ใดผู้ใดมั่นใจก็พ่อใจดีน้ำกะจัดได้เด้อลูดพี่น้องลูด ลูด ที่เด็ด ลูดที่เด็ดพี่น้อง นะครับ หกเม็ดเดียวแขนแขนล้อมึงดู อันนี้มากได้พี่น้องนะ นี่พ่อใจดีมากเด้อ นะครับชอบนะครับพ่อใจดีชอบเด้อ อยู่กับพี่กับน้อง จะพิจารณา ชอบก็ตามพ่อใจดีบ่มักกะพลาดไปพี่น้องแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ มากหลายพี่น้องมากหลาย พ่อใจดีมากหลาย นะครับ อยู่กับพี่กับน้องมักบ่มักพ่อใจดีมักผู้เดียวพี่น้องบ่มักนำกะคือเก่าพี่น้อง นะครับแต่ว่าพ่อใจดีมัก ให้พ่อใจดีมักซะเด้อ พี่น้องนะครับจะลองดูเหมือนกันนะครับ จัดให้สองหางเท่านั้นนะครับเนาะ จัดให้สองหางเท่านั้น นะครับ ให้สองหางเท่านั้นเด้บ่ให้หลายเด้ นะครับ หนักหนักแน่นแน่นแขนแขนคือหมวกหมวกเลย มาก็มาไม่มาก็ไม่มาหลุดคือหลุดไม่หลุดก็คือเข้าเต็มเต็ม เท่านั้นพี่น้องนะครับแนวทาง พ่อใจดีมีแค่นี้นะครับเนาะ เต็มเต็มพี่น้อง สวยงาม นะครับ มาเบิ่ง สองคู่ เน้นเน้น สองคู่เน้นเน้น หก ศูนย์ หก หนึ่งพี่น้อง นะครับมีแค่นี้พี่น้อง สองตัวเน้นเน้น หลักร้อยพี่น้อง หลักร้อยพี่น้องก็ใส่เอามักตัวใดหาเบิ่ง หาเบิ่งพี่น้องพ่อใจดีกับบ่รู้ว่าจะหาจังใดเนาะหลักร้อยพ่อใจดีชอบอยู่แต่ไม่รู้ เอฟ ซี สิมักนำบ่ก็บ่รู้นะครับ สองตัวนี่พี่น้อง นะครับฝากไว้นะแม่พี่น้องชอบไม่ชอบนะครับ ชอบที่สุดฟันที่สุดดีที่สุดมักที่สุดพี่น้องนะครับมัก พี่น้อง มักทั้งสองตัวนี่พี่น้องตัดสินใจยากเหลือเกินนะครับชอบที่สุดสองตัวนี้ แต่ตัดสินใจยากเหลือเกินพี่น้องจังใดก็ฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันผู้ใดมักพ่อใจดีแนวทางพ่อใจดี กะลองเบิ่งพี่น้องหน่อยคู่หน่อยหาง นะครับเนาะมีแค่นี้ ชุดชอบส่วนตัวเด้อ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีได้พี่น้องเด้อมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันนะครับผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้ โชคดีมีชัย ร่ำรวยสุผู้สุคน คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวได้พี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ